รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ในเรื่องการพัฒนาก็คือพัฒนาถ้าถามว่าก็เยอะพอสมควรนะครับเรียกว่าเยอะมากเลยก็ได้ครับผมถ้านับในคราวแรกนะครับก็คือตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับประมาณหกขวบจะเจ็ดขวบครับผมตอนนั้นก็ มาบวชก็ยังไม่รู้ว่าบวชทำไมแล้วก็แต่ละอย่างที่ทำในการบวชก็คือไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมาบวชแล้วก็รู้หมดแล้วครับว่าเออสิ่งที่เขาให้ทำเนี่ยทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ฝึกอะไรครับผมเพราะว่าเราผ่านมาหลายรอบแล้วก็เออมีความเข้าใจแล้วว่าทำอย่างนี้ไปแล้วแบบมันจะเกิดผลดีกับตัวเราเองอะไรประมาณนี้ครับผม ก็บวชแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับ เอ่อตอนที่บวชครั้งแรกกับครั้งที่สองครับบวชที่วัดป่าศรีถาวรนิมิตรครับเอ่อครั้งนั้นก็สองครั้งนั้นคือ เป็นแบบบวชแล้วก็แบบมีการเรียนตลอดเวลาก็เหมือนนี้ครับแต่ว่าคือเรียนที่นี่เหมือนกับเรียนบาลีภาษาสันสกฤตอะไรประมาณนี้ครับคือแบบเรียนภาษาแล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อวิธีใช้ชีวิตด้วยที่เป็นแบบหลักธรรมอะไรประมาณนี้ครับอันนั้นก็จะอยู่ในป่าเลยแล้วก็จะแบบมีนั่งสมาธิเดินจงกรมตลอดแล้วก็เวลาสวดมนต์ก็จะค่อนข้างจะนานครับผมแล้วก็มีนั่งสมาธิตอนสวดมนต์ด้วยครับผม ส่วนครั้งที่สามก็เป็นที่วัดเทพศิรินทร์อ่าอันนั้นคือตอนที่ผมไปบวชเอ่อไม่ได้มีการเรียนเยอะสักเท่าไหร่ครับ คือหลวงพี่ก็มีสอนบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับวัดป่าแต่ว่าตอนนั้นที่ไปบวชคือผมบวชกับพี่แค่สองคนส่วนใหญ่ที่ทำก็เวลาว่างเขาก็จะให้แบบกวาดในบริเวณวัดอะไรประมาณนี้ก็คือจะกวาดบ่อยครับก็คือทำความสะอาดทางเดินอะไรประมาณนี้แล้วก็รอทำวัดทำวัดก็นานพอสมควรครับผม แล้วก็ครั้งที่สี่อันนั้นเป็นบวชกับกิจกรรมก็อันนั้นก็เหมือนเหมือนเหมือนกับที่อื่นครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ครั้งที่ห้าก็มาบวชที่นี่ครับผม ครับผมในเรื่องของอารมณ์ครับเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรครับก็สมัยก่อนก็ใจร้อนมากครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าควบคุมตัวเองได้เยอะพอสมควรครับไม่ทำอะไรวูบวามไปก่อนครับผม
แล้วก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำได้เลยก็คือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เคยบวชมาเนี่ยเขาทำได้เลยหลายอย่างเช่น การห่มผ้าเนี่ย ที่ว่าเราว่าห่มยากๆเนี่ย เขาห่มเป็นตั้งแต่บวชแล้วเพราะว่าเขาบวชมาครั้งนี้ครั้งที่ห้าสบายเลยการห่มผ้าไม่ต้องปรับตัวเรื่องการห่มผ้าเลย ไม่ต้องปรับตัวเรื่องการเก็บสบงจีวรทุกอย่างเนี่ย สามารถทำได้หมดเลยนี่คือข้อดีของประสบการณ์ที่บวชบ่อยๆนะ นะก็สำหรับสามเณรปาล์มนี่ก็สิ่งที่อยากจะชื่นชมเขาเลยนะก็คือว่าชื่นชมในความ ความดีของเขาที่ได้ลงมือทำ เท่าทุกวันนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้ว ไม่ใช่ง่ายที่คนจะบวชได้ห้าครั้งและก็คนที่ต้องชื่นชมมากที่สุดนะก็คือคุณพ่อคุณแม่ นะเณรปาล์มก็จะพูดถึงพ่อแม่อยู่เสมอ ว่าแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขาคุณพ่อนี่ก็จะเป็นคนที่เณรปาล์มพูดถึงนะคุณพ่อก็จะเป็นคนที่ คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็เณรปาล์มก็จะเป็นคนที่ให้ความไว้วางใจนะคุณพ่อแนะนำอะไร คุณพ่อชวนทำอะไรถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เณรปาล์มอยากทำก็ถือว่าเณรปาล์มก็ชอบนะนะความเป็นพ่อนี่ก็คือว่าใกล้ชิดกับลูกชายดีมากแล้วก็คุณแม่เนี่ยเณรปาล์มก็เคยพูดให้ฟังแล้วว่าคุณแม่ท่านก็จะเป็นสายธรรมะเนี่ยสายธรรมะ ก็ง่ายๆก็คือคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการทดลองส่งลูกมาค่อยๆศึกษาแบบว่า ขั้นตอนแบบเล็กๆเขาเรียกว่าขั้นตอนเล็กๆคือมามาทำอะไรที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ต่อไปเขาจะสั่งสมบารมีเองเพราะว่าก็ลองคิดดูสิว่าตอนเด็กๆเขาไม่รู้เรื่องตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่คุณพ่อคุณแม่ให้เขาเนี่ยเขาก็ นึกถึงวันที่เขารู้สึกว่าไม่ชอบใจก็มีนะเขาก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีแล้วทำให้เขาเป็นคนใจเย็นมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งให้ลูกได้มา เอ่อเขาเรียกว่าได้มาเผชิญชีวิตได้มาเรียนรู้ชีวิตได้มาหาประสบการณ์ชีวิตที่ เขาเรียกว่าโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เขาจะได้ทดสอบหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้แล้วก็ใช้ตัวเองให้คุ้มในการทำหน้าที่ของ ลูกที่ดีแล้วก็สาวกที่ดีของพระพุทธศาสนาเป็นลำดับสืบต่อไปก็เจริญพร
ก็มีอยู่พอสมควรครับช่วงนี้ก็ คิดถึงครับผม ก็ตอนสวดมนต์เอ่อหรือว่าให้พรอะไรสวดมนต์หลังสวดมนต์แบบตอนก่อนนอนตอนทำวัดหรือว่าตอนให้โพให้พร ตอนก่อนฉันอาหารผมก็นึกถึงหน้าโยมพ่อโยมแม่ตลอดเวลาครับผม เอ่อปกติหลังบวชผมก็จะล้างเท้าพ่อแม่ครับผมกลับไปก็ล้างเท้าพร้อมกับพี่ครับผมทำพร้อมกัน ก็อยากขอบคุณตั้งแต่แรกเลยครับคือตอนแรกก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะขอบคุณก็ต้องเท้าความไปถึงตอนที่แบบยังเอ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับผมตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเหลือเราตลอดทุกอย่างครับผมก็คือเอ่อเราทำอะไรไม่ได้พ่อแม่ก็จะช่วยตลอดเวลาเราทำอะไรไม่เป็นเราก็จะเรียกพ่อแม่อย่างเดียวเขาก็จะรีบทำให้ครับผมแล้วรีบช่วยเรามาตลอดครับแต่ว่า พอโตมาแล้วเราเริ่มทำอะไรเองได้แล้วก็ เอ่อเรียกว่า ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่เยอะพอสมควรครับผมก็เลยอยากจะช่วยพ่อแม่ให้มากๆครับผม ก็เอ่อ ลองมาบวชได้ครับทุกคนคือเอ่อไม่จำเป็นว่าเอ่อเราแบบต้องมีความรู้มาก่อนคือเรามาทดลองครับผมคือ ทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์หมดครับคือครั้งแรกก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีใครเริ่มต้นจากเอ่อสองหรือสามครับก็ให้ทุกคนลองมาดูครับแล้วเดี๋ยวพอมีเพื่อนเราก็จะเอ่อเรียกว่าสนุกกับมันแล้วก็สามารถ ใช้ชีวิตได้แบบอย่างสนุกครับ
วันนี้อาตมาภาพชื่อพระมหาธนพลนะครับกิติพโลนะฮะ ได้อยู่กับสามเณรปรามนะครับหรือเด็กชายจักรินทร์ไผ่สุวัฒน์นะครับ สามเณรรู้จักพระสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม
เอ่อรู้จักครับ
อ่า คือสามเณรว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใครครับ
ก็ในความคิดของผมนะครับเอ่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเป็นศาสดาของศาสนาพุทธครับแล้วก็ ในตามที่เรียนมาในพุทธประวัติก็คือมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ เอ่อมีคุณพ่อชื่อว่าเอ่อพระเจ้าสุโธทนะ
ใช่
ครับผม
จริงๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เป็นกษัตริย์นะครับเป็นกษัตริย์ พื้นเพเดิมท่านก็คือเป็นกษัตริย์เกิดมาเนี่ยท่านประสูติมาเนี่ย ก็คืออยู่สุขสบายเลยครับมีปราสาทสามฤดูมีท่านเอาง่ายว่าท่านไม่เคยเห็นความลำบากเลยครับ
ครับผม
ท่านไม่เคยเห็นความลำบากเลยเกิดมาเนี่ยคือแบบ สุขสบายไม่เคยเห็นความลำบากไม่เคยเห็นเด็กไม่เคยเห็นคนแก่ไม่เคยเห็นอะไรก็คือเห็นแต่สิ่งที่สวยๆงามๆนะ
แค่นี้ครับ
แล้วก็ แล้วสามเณรเนี่ย คิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสำคัญอย่างไรต่อต่อโลกใบนี้
ก็
อ่า
ในความสัมพันธ์ของพระพุทธเจ้าก็น่าจะเป็นต่อจิตใจของผู้คนซะส่วนใหญ่มากกว่าครับน่าจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนหลายๆคนครับเพราะว่า
ถ้า ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะเป็นยังไง
ก็ คือคนส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะ ไม่มีศาสนาแล้วก็จะไม่ได้รับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็ละเว้นจากการทำความชั่วครับ
จริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเขาเรียกว่าศาสนาเขาเรียกว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนถึงความจริง ความจริงคืออะไรคือทุกข์เนี่ยทุกข์มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะไม่ไม่ว่า จะในอดีตกาลสมัยพุทธกาลหรือว่าสมัยก่อนพุทธกาลผู้คนเหล่าผู้คนก็ยังมีทุกข์อยู่ตลอด มีทุกข์แต่ว่ายังไม่มีหนทางดับทุกข์อันนี้คือความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะฮะถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วไซเนี่ยคนเนี่ยจะจะไม่สามารถเดินทางผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้เลยเพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มพระอรหันต์ที่ท่านสามารถปรินิพพานได้แล้วเพราะว่าท่านสามารถเข้าถึงหลักธรรมได้เข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนของพระพุทธเจ้าได้
ครับ
นั่นแหละชนกลุ่มนั้นแหละเขาเรียกว่าผู้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติจนเข้าถึงเขาเรียกว่านิพพานนั่นเองฮะ
ครับ แล้วพระพุทธเจ้าคือพระเจ้าหรือเปล่าครับ
พระพุทธเจ้าคือพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยในในความคิดของอาตมาเนี่ยหรือว่าของหลวงพี่เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยคือบุคคลคนหนึ่งที่ ไปเจอทาง ทางเขาเรียกว่าโมกขธรรมโมกขธรรมเนี่ยหมายความว่าทางแห่งความหลุดพ้นนะเนี่ยน้องเนนทางแห่งความหลุดพ้นคืออะไรหลุดพ้นจากโลกนะฮะหลุดพ้นจากโลกก็คือหลุดพ้นจากวัฏฏะหลุดพ้นจากความทุกข์ความความทุกข์ความโศกความยากโศกะปริเทวะทุกอย่างคือหลุดพ้นแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ยนำสิ่งเหล่านั้นมาบอกชาวโลกว่าจงปฏิบัติแบบนี้ทำแบบนี้แล้วจะหลุดพ้นอ่า ต่างจากพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยคือสอนให้เราเชื่อ สอนให้เราสอนสอนให้เราเชื่อปุ๊บแล้วก็น้อมปฏิบัติตามก็คือเน้นบูชาตัวบุคคลมากกว่าตัว คำสอนนั่นเองฮะอ่า
อ๋อ แต่ในหลักของพุทธศาสนาคือเน้นหลักความเป็นจริงซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกครับ ใช่ครับเน้นหลักความจริงคือความจริงที่อยู่กับโลกอยู่แล้ว ความจริงที่อยู่กับโลกหมายถึงว่าอาจจะเป็นสภาพธรรมชาติความเป็นจริงความเจ็บปวดความทุกข์ความเวทนาอันนี้คือสิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันจะอยู่กับเราอย่างนั้นจนกว่าเราจะปฏิบัติจนถึงขั้นหนึ่งแล้วสามารถหลุดพ้นได้นะน้องเนน
ครับผม แล้วก็พระพุทธเจ้าทรงเอ่อทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงผนวชล่ะครับ
อ่ะ ถามว่าทำไมทรงผนวดนะฮะคำว่าทำไมทรงทำไมถึงทรงผนวดเนี่ยการผนวดเนี่ยหรือว่าเนกขัมมะบารมีเนี่ยมันเป็นหนึ่งมันเป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศนะฮะของของพระพุทธเจ้าซึ่งการจะเป็นซึ่ง เนกขัมมะบารมีเนี่ยมันจะมันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการที่จะใครที่ต้องการจะสำเร็จเป็นพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ยก็ต้องเป็นเนกขัมมะบารมี หมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ออกบวชเนี่ยเป็นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไหมยากครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับ สิ่งกิเลสรอบเราเนี่ย กิเลสรอบตัวเราเนี่ยมันเยอะมากๆถ้าคือน้องเนนเนี่ยสังเกตได้ว่า เวลาน้องเนนมาบวชเนี่ยสิ่งรบเร้ามันน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้อยมากๆถ้าเกิดเทียบกับทางโลกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยกิเลสรบเร้ามันจะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้คนต่างๆสมังสมาธิมันก็จะไม่มีถูกไหมครับแต่พอมาอยู่ในพุทธศาสนาแล้ว อยู่ในพื้นที่ที่เป็นสัปปายะแล้วความสงบเกิดปัญญาก็เกิดถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าปัญญาเกิดนั่นคือว่า ทำไมพระพุทธเจ้าต้องออกบวชเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในบารมีของพระพุทธเจ้าที่ต้องบำเพ็ญนั่นเองครับอ่าก็คือก็คือต้องมันก็คือต้องบำเพ็ญให้เต็มจนจะจนจะสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ออกผนวชก็คือก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แต่แค่จะมีกิเลสมากคือทำให้ยากต่อการจะตรัสรู้ใช่ไหมครับ
จะว่าจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะน้องเนนการจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ยการบวชเนี่ยคือคือเป็นการบำเพ็ญอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นขั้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 นไปถ้าเราไม่บำเพ็ญเสร็จแล้วเนี่ย มันจะยากต่อการบรรลุมากๆคืออย่างน้อยๆก็คือมีการบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรอะไรสักอย่างอ่าแต่ว่าอยู่ในรูปร่างของสมณะนั่นเองครับน้องเนน
อ๋อครับผมแล้วก็พระพุทธเจ้าทรงบรรลุธรรมได้ยังไงเหรอครับ
อ่า พระพุทธเจ้าทรงรู้ธรรมได้ไง ก่อนหน้านั้นน่ะท่านใช้วิธีการทรมานตัวเองใช่ไหมครับเคยอาจจะเคยได้ยินมาฟังมาก่อนใช่ไหม
ครับผม
ท่านใช้วิธีทรมานตนเองทรมานตัวเองต่างๆนะมายืนกินลมขาเดียว ทรมานตัวเองต่างๆนานาเพื่อคิดว่าถ้าเราถึงความเจ็บปวดเนี่ยเราก็อาจจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดไปได้แต่ความจริงมันไม่ใช่ครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้พิจารณาเห็นแบบนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาเห็นว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่ทางที่ถูกไม่ใช่ทางที่ควร
ซึ่งการทำสมาธิอีกศาสตร์หนึ่งก็คือการบำบัดสมาธิด้วยคริสตัล Singing Bowl เราไปดูกันครับว่าคริสตัล Singing Bowl จะเป็นอย่างไร
วันนี้เราทั้งสองก็จะมาถวายคลื่นเสียงบำบัดให้กับสามเณรนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าที่สามเณรเห็นของครูน้ำแล้วก็ครูบีนะคะ เหล่านี้เรียกว่าเครื่องดนตรีบำบัด เราจะเรียกว่า crystal singing bowl เหตุลักษณะของเขาจะเป็นแร่รัตนชาตินะคะ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยก็จะมีชื่อแตกต่างกัน เดี๋ยวพอตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวครูน้ำกับครูบีจะมาแนะนำอีกทีนึงว่า แต่ละใบมีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีคุณสมบัติในการบำบัดอะไรบ้างนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นตอนที่เราฟังนะคะ ตอนที่สามเณรจำวัดนะคะ จะเกิดจากการเคาะ และหมุน กระบวนการของพลังในการบำบัดจาก Crystal Singing Bowl เนี่ยค่ะ เกิดจากการเคาะ และหมุน การเคาะก็จะเกิดพลังคลื่นเสียง ซึ่งโบทั้งเจ็ดใบอะค่ะ ก็จะมีตัวโน้ตทั้งเจ็ดตัวโน้ต
เราเคยนับจำนวนครับอย่างงานใหญ่ๆเช่นงานกฐิน งานสงกรานต์คนมาจำนวนประมาณคร่าวๆสักเท่าไหร่ครับ
คร่าวๆอ่าคิดโดยคร่าวๆก็น่าจะเป็นพันหรือสองพันกว่าหรือกับพันกว่าคนน่าจะ
ครับ โอ้เยอะขนาดนั้นเลย
อ่า
มีปัญหาเรื่องที่จอดรถหรือมีปัญหากับเพื่อนบ้านบ้างไหมครับงั้น
อ่ามาปีแรกๆก็มีปัญหา <chuckles> เรื่องที่จอดรถแล้วก็เพื่อนบ้านเพราะว่า
ครับ ครับ เขาจะงงไหมครับมันอะไรกันเนี่ยครับโอ้โฮเต็มไปหมดเลย
อ่า เอ่อ บางทีนิสัยคนไทยของเราคือจอดตรงไหนสะดวกได้ก็
ครับ ว่างตรงไหนใส่เลยครับ <chuckles>
อ่าใส่เลยครับอันนี้ก็จะไปมีปัญหาก็ว่าเวลาเพราะว่าที่วัดเนี่ยก็จะมีอ่าหมู่บ้านนะฮะที่อยู่ติดๆกับรอบวัดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะต้องเดินทางไปกลับอย่างเงี้ยคราวนี้ว่าเวลามีงานรถเยอะเขาก็ออกปิดถนนออกไม่ได้เขาก็มาโทรมาต่อว่าวัดว่าทำไมไม่ดูแล
ปิดถนน <chuckles> ครับ อ๋อครับ
ให้เรียบร้อยหรือว่าบางทีไม่แจ้งกับเขาบางทีที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาจะมีอะไรก็แล้วแต่เขาอ่าต้องหมู่บ้านเนี่ยต้องแจ้งเขาก่อนว่าเออเราจะมีงานนะ
ต้องแจ้งเขาก่อน อ๋อครับๆ
มีงานใหญ่เขาจะได้รู้ว่าเออมีงานแล้วเขาจะได้เอ่อถ้ามีปัญหาอะไรเขาจะได้ไม่ได้มาต่อว่าเรา
ครับไม่เหมือนบ้านเราอยากจัดอะไรจัดเลยนะครับ <chuckles> อ๋อที่นี่ต้องแจ้งทางการเขาทราบ
ใช่ครับ อาครับ
เขาจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลไหมครับงั้น
เจ้าหน้าที่อ่า ก็บางทีก็ไปถ้าเป็นในหมู่บ้านนี่เขาก็มาช่วยกันดูแลมีบางทีก็มาเป็นช่วยโบกรถบ้างอะไรบ้างก็มีอยู่
ครับ อ๋อโบกให้เป็นเป็นเรียกว่าอาสาสมัครเลยนะครับ
อาสาสมัครก็มี
ครับ ท่านเจ้าคุณปีนี้ได้มาร่วมงานกฐินที่วัดปากน้ำนาริตะด้วยเห็นญาติโยมคนไทยมาร่วมด้วยโอ้โฮท่านเจ้าคุณเห็นว่าพุทธศาสนาในญี่ปุ่นของเราเป็นยังไงบ้างครับผม
เท่าที่ดูเท่าที่สังเกตก็ ดีใจเพราะว่า
ครับ
วัดได้เป็นเหมือนกับสถานทูต
ครับ
ทางวัฒนธรรม
อืม
สถานทูตทางราชการนั้น เป็นตัวแทนของ ในหลวงของเรา
ครับ
ทางราชอาณาจักร ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบ้านเมืองแต่ว่า ทางด้านจิตใจนั้นก็มีสถาน ทูตทางวัฒนธรรมคือวัดในพระพุทธศาสนาเราเรียกกันว่าวัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
เป็นเหมือนมูลนิธิใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์
ใช่
เป็นมูลนิธิเป็นองค์กรการกุศล
อืม
ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นนี้ เขาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเพราะว่าวัฒนธรรมอันเดียวกัน
ครับ อืม
เพราะว่าคนญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่ ก็เป็นคนพุทธ
ครับ
คนชินโตคนคริสต์ คือคนคนหนึ่งเนี่ยนับถือสามศาสนา
ครับ
<laughs> เป็นทั้งชินโตตอนเกิดตอนมีชีวิตอยู่ก็เป็นคริสต์ตอนตายก็ทำพิธีกรรมทางพุทธ เขาถือว่าสุดยอดของพิธีกรรมที่จะส่ง
อืมครับ
คนขึ้นสวรรค์ก็คือในทางพระพุทธศาสนาของเรามีวัดวาอาราม
ครับ
แต่สำหรับวัดปากน้ำ ญี่ปุ่นเป็นวัดปากน้ำที่ เหมือนกับเป็นสาขา
ครับ
ในต่างประเทศ
ครับ
ทางด้านประเทศต่างๆที่มีอยู่จำนวนมาก ก็เป็น บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อสด กับ หลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ที่ มองการไกลว่า จำเป็นจะต้องมีที่พึ่งทางใจ
ครับ
ฉะนั้นที่พึ่งทางใจที่นี่น่าจะ ทำประโยชน์ได้ให้แก่คนไทยให้แก่คนญี่ปุ่น ได้มากมายนะเพราะว่าคนไทยที่มาแต่งงานกับญี่ปุ่นนี่ก็มา คนก็เอาคนญี่ปุ่นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอา
อืมส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงไหมครับพระอาจารย์ที่ที่แต่งงานกับ กับคนญี่ปุ่นนะครับพระอาจารย์
อา ครับ
ใช่ไหมครับ
ส่วนมากก็เป็นโย โยมผู้หญิงที่มาแต่งงานกับ
ครับ
เอ่อ คนญี่ปุ่นครับ
ครับแล้วก็เวลามาวัดก็พาสามีมาด้วยใช่ไหมครับท่าน
พาสามีแล้วก็พาลูกมาด้วยบางทีก็เป็นคนที่รู้จัก
อ๋อพาลูกมาด้วยครับ
เงี้ย ก็มาด้วยครับ
ครับครับ
อา
คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เป็นพุทธอยู่แล้วครับใช่ครับ
อืม
ครับ
แล้วแล้วพระอาจารย์ครับมีจำนวนคน ไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมากไหม
อือ หลายหมื่นครับ
อ๋อหลายหมื่นเลยนะ
เป็น เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่น
ครับแล้วปัจจุบันวัดนอกจากวัดปากน้ำเราแล้วมีวัดอื่นอีกไหมครับ
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร